สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเพ็ญศิริในวิชาภาษาไทยค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 25 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง คำกริยา คำกริยาคือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำของคน สัตว์ พืช สิ่งของ และสถานที่ เรามาดูตัวอย่างของคำกริยากันเลยค่ะ คำแรกค่ะ ถู เข้าแถว เป่า ตรวจ อ่าน กระโดด ต่อไปเรามาดูประเภทของคำกริยาค่ะว่าคำกริยานั้นมีทั้งหมด 2 ประเภทค่ะ ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะได้เรียนแค่ 2 ประเภทค่ะ เรามาดูประเภทที่ 1 กันเลย 1. อกรรมกริยา คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับ สามารถเข้าใจได้ง่าย ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย เราเรียกว่าอกรรมกริยา เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คุณครูเพ็ญศิริยิ้ม คำว่ายิ้มเป็นคำกริยา เมื่ออ่านประโยคนี้แล้วเด็กๆสามารถเข้าใจได้เลยว่า คุณครูเพ็ญศิริยิ้มไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย 2. คุณครูศรีประภาวิ่ง คำว่าวิ่งเป็นคำกริยา เมื่ออ่านแล้วเด็กๆก็เข้าใจได้เลยว่า คุณครูศรีประภาวิ่ง ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ น้องร้องไห้ คำว่าร้องไห้เป็นคำกริยา เราก็รู้เลยว่าน้องร้องไห้ไม่ต้องมีกรรมมารองรับหรือต่อท้าย พ่อนอนหลับ คำว่านอนหลับเป็นคำกริยา เราก็สามารถเข้าใจได้เลยว่า พ่อนอนหลับไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย ต่อไปประเภทที่ 2 สกรรมกริยา คือต้องมีกรรมมารองรับ สามารถบอกได้ว่า ประโยคนี้ จะเข้าใจได้อย่างไร ต้องมีกรรมมารองรับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างค่ะ คุณแม่ตัด เราก็ไม่รู้ว่าคุณแม่ตัดอะไรนะคะ เมื่อเราอ่านประโยคนี้แล้วเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ ฉะนั้นแล้วต้องมีกรรมมารองรับ คุณแม่ตัดเสื้อผ้า เมื่อเราเอาคำว่าเสื้อผ้ามาต่อท้ายหลังคำว่าตัด ซึ่งตัดเป็นคำกริยา เราก็สามารถเข้าใจความหมายคือ คุณแม่ตัดเสื้อผ้า ประโยคนี้ต้องมีกรรมมารองรับ ตำรวจจับเด็กๆทราบไหมคะว่าตำรวจจับอะไร ฉะนั้นแล้วต้องมีกรรมมารองรับตำรวจจับผู้ร้าย ทหารยิง เราก็ไม่รู้ว่าทหารยิงอะไร ถ้าอยากให้ประโยคนี้สมบูรณ์นะคะต้องมีการมารองรับก็คือทหารยิงปืนเราก็สามารถอ่านประโยคนี้เข้าใจได้ง่ายเพราะมีกรรมมารองรับต่อไปเรามาดูประโยคเลยค่ะว่าในประโยคนั้นคำใดที่เป็นคำกริยานะคะก่อนอื่นให้เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาคนละ1แผ่นกระดาษอะไรก็ได้ค่ะพร้อมกับดินสอแล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะคะคุณครูจะมีทั้งหมด5ข้อให้เขียนเฉพาะคำตอบลงไปค่ะว่าจากประโยคนี้คำใดเป็นคำกริยาเด็กๆก็เขียนแต่คำตอบที่เป็นคำกริยาลงไปเด็กๆเขียนข้อ1 2 3 4 5พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเรามาดูประโยคแรกค่ะ ผู้สมัครแถลงนโยบายของตน คำใดเป็นคำกริยาเขียนคำตอบลงไปค่ะข้อที่1ก้องคัดค้านการตั้งชื่อกลุ่ม คำใดเป็นคำกริยาเขียนคำตอบลงไปข้อที่2นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรคะแนนเสียง คำใดเป็นคำกริยาเขียนคำตอบลงไปข้อที่3ค่ะ นักเรียนหย่อนบัตรลงในกล่องคำใดเป็นคำกริยาเขียนลงคำตอบลงไปข้อที่4ค่ะ ข้อสุดท้าย ทุกคนช่วยกันนับคะแนนเสียงคำใดเป็นคำกริยาเขียนคำตอบลงไปข้อที่5ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำกริยาจากคุณครูไปแล้วต่อไปเด็กๆหยิบใบงานของครูขึ้นมาแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่เป็นคำกริยาลงไปในใบงานคุณครูหวังว่าเด็กๆของครูนั้นคงทำได้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ